โยบายพลังงาน นะครับนโยบายแทรกแซงพลังงานนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
ราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกนะครับถ้าเกิดราคาแก๊ส
ครับ
เขาพุ่งขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นประเด็น นะครับแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับการ ปรับน้ำหนักดัชนีด้วยแหละนะครับเพราะจริงแล้ว
อืม
ช่วงสักประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะมีการประกาศตัวดัชนีออกมานะครับเกี่ยวกับอย่าง MSCI อย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะ ครับ
ครับสองเรื่องนะหนึ่งคือถ้าต้นทุน แก๊สธรรมชาติกลับมาพุ่งก็จะเป็นความเสี่ยง สองก็คือถ้า
ครับ
GPSC หลุดในการคำนวณดัชนี MSCI รอบหน้าอาจจะเป็นตัว นะฉุดรั้งราคาหุ้นในกระดานให้ย่อลงมาก็เป็นได้สองเรื่องนี้